จอมมารผงาดฟ้าตอนที่3บทประพันธ์ของคนพลัดถิ่น สู้มือเหยาวางมือเอวเรียวงามของนางบนศีรษะของหลัวชิวจากนั้นนางก็หลับตาลง ตัวอักษรมากมายเริ่มไหลเข้าสู่ความทรงจำของหลัวซิว แต่ละประโยคมันดูคลุมเครือ ยากที่จะเข้าใจง่ายๆแต่ต่อมาเขาก็เริ่มที่จะเข้าใจโดยที่ไม่รู้ตัว ข้าถ่ายทอดวิชาให้เจ้าผ่านตัวอย่างรู้ ไม่ใช่เพียงถ่ายทอดวิชาเทพให้เท่านั้น ข้ายังได้ถ่ายทอดความเข้าใจ ต่อวิชาเทพให้ด้วย ที่เหลือ ก็เพียงแต่เจ้าตั้งใจฝึกเท่านั้น ซูเหมยเหยา กล่าวเมื่อนางเอามือออกจากศีรษะของหลัวซิว เขาเองรู้สึกประหลาดใจที่ซูเหมยเหยา รู้จักการถ่ายทอดด้วยการหยั่งรู้ การหยั่งรู้มันเป็นสิ่งที่นักสู้ระดับ6ถึงจะฝึกฝนออกมาได้ มันเกิดจากการหลอมรวมพลังจิตกับพลังแท้ มันเป็นพลังจิตชนิดหนึ่งที่ไร้รูปลักษณ์ แต่กลับลึกลับมหัศจรรย์ยิ่งนัก จะต้องเก็บเรื่องของพวกเราเอาไว้เป็นความลับ ห้ามบอกว่าเด็ดขาด โดยเฉพาะภรรยาตัวน้อยของเจ้าด้วย ไปโยโย่ กล่าวอย่างเคร่งขรึมด้วยน้ำเสียงที่เย็นชา ข้าขอบอกเจ้าไปเลย ข้ากับศิษย์พี่นะมีศัตรูอยู่มากมาย คนพวกนั้นแข็งแกร่ง สามารถขยี้เจ้าได้อย่างมดปลวก ดังนั้น เจ้าต้องเก็บเป็นความลับ และพวกเราจะไม่ออกปรากฏตัวบ่อยๆโดยไม่จำเป็น ซูเหมยเหยากล่าวสำทับด้วยน้ำเสียงที่จริงจัง หลัวเสี่ยวถึงกับตกตะลึง เขาไม่คิดว่าสตรีทั้งสองที่เขารับไว้จะเป็นอันตรายเช่นนี้ เขาพยักหน้ารับโดยเร็ว ส่วนซูเหมยเหยาและไปโยโย่ก็หายเข้าไปอยู่ในแหวนมิติ วิชาเทพจตุรเทพทิศและวิชาไทเก๊ก ถึงแม้ว่าซูเหมยเหยา จะบอกว่าเป็นส่วนหนึ่งเล็กๆของวิชาเทพหยาง แต่หลัวซิวกลับไม่คิดเช่นนั้น ในขบวนวิทยายุทธที่เขาเคยเห็นมันไม่ได้ร้ายกาจไปกว่าวิชาไทเก๊กเลย เขาตื่นเต้นดีใจเป็นอย่างมาก เพราะไม่ใช่ว่าใครที่สามารถเรียนวิชาเทพได้ ในโลกยุทธ วิทยายุทธแบ่งออกได้เป็นชั้นสามัญชั้นวิญญาณชั้นลับลึก ชั้นพิภพชั้นสวรรค์ชั้นศักดิ์สิทธิ์และชั้นเทพ นอกจากนี้ ในแต่ละชั้นก็ยังแบ่งต่ำกลางสูงโอสถก็เป็นเช่นเดียวกันต้องแบ่งเป็นชั้นสูงกลางต่ำ วิทยายุทธชั้นสวรรค์ว่าหายากแล้ว วิทยายุทธชั้นเทพยิ่งหาได้ยากมากกว่า วิชาเทพเป็นวิทยายุทธที่พวกเทพใช้ฝึกกัน มันจึงทรงพลังไร้ที่เปรียบ ต่อเมื่อฝึกสำเร็จจะสามารถพลิก แม้มหาสมุทรอัญเชิญอสนีบาตแม้กระทั่งพลิกชะตาชีวิต ทลายความว่างเปล่าเข้าสู่ขั้นเทพเจ้า วิชาไทเก๊ก เป็นวิทยายุทธหลัก ที่ใช้เพื่อกลั่นปราณและกลั่นร่างโดยเฉพาะ เคล็ดวรยุทธ์ที่ล้ำลึกและร้ายกาจแขนงหนึ่ง ส่วนวิชาเทพจตุรเทพทิศแบ่งออกเป็น4ส่วนคือ วิชาเทพมังกรคราม วิชาเทพพยัคฆ์ขาว วิชาเทพวิหกเพลิง และวิชาเทพเต่าทมิฬ ครอบคลุมสรรพสิ่ง วิชาเทพทั้ง4นี้เป็นวรยุทธ์ที่ใช้ทั้งโจมตีและป้องกันเมื่อฝึกสำเร็จก็จะเป็นวรยุทธ์ที่กล้าแข็ง หลัวซิว เดินออกไปที่ชายป่าห่างออกไปจากหมู่บ้าน ที่ป่าแห่งนี้มีต้นไม้ใบเขียวชอุ่ม ขณะที่เขาสูดอากาศบริสุทธิ์ก็สัมผัสได้ถึงพลังวิญญาณธาตุทั้งห้าได้อย่างชัดเจน เส้นชีพจรวิญญาณของหลัวซิว เป็นแบบเทพหยินหยาง มันเป็นตัวแทนของปัญจธาตุดังนั้นเขาจึงฝึกปราณแท้ปัญจธาตุได้ หลังจากการถ่ายทอดทางตัวอย่างรู้จากซูเหมยเหยาแล้ว หลัวชิวก็เข้าใจทั้งหมด เขาขับเคลื่อนวิชาไทเก๊กหยินและหยางไปที่จุดตันเถียน พลังวิญญาณที่อยู่รอบๆโหมกระหน่ำเข้าสู่ร่างกาย เส้นชีพจรวิญญาณชั้นสูงสามารถดูดซับพลังวิญญาณได้มาก ยามนี้ หลัวซิว นั่งสมาธิขับเคลื่อนวิชาไทเก๊กอยู่ปากถ้ำแห่งหนึ่ง เมื่อพลังวิญญาณเข้าสู่ร่างกายของเขา ก็จะถูกกลั่นให้เป็นพลังงานสีขาวบริสุทธิ์ไหลเข้าสู่กระดูกกล้ามเนื้อและเส้นชีพจรหล่อเลี้ยงปรับปรุงร่างกาย หากต้องการเป็นนักยุทธที่แข็งแกร่ง ก็จะต้องฝึกทั้งภายในและภายนอก ในยามนี้ หลัวซิวกำลังเสริมสร้าง ความแข็งแกร่งภายในของตัวเอง ทำให้เกิดมีกระแสพลังงานอันแข็งแกร่งเกิดขึ้นภายในตัวเอง ซึ่งนั่นก็คือปราณแท้นั่นเอง หลัวซิว เข้าสู่สภาวะการฝึกตนโดยที่เขาไม่รู้ตัว พลังวิญญาณหลั่งไหลเข้าตัวของเขา ถ้าหากมีใครสักคนมาพบหลัวซิวตอนนี้ก็ต้องตกตะลึงเป็นอย่างมาก การได้ชีพจรเทพหยินหยางและการฝึกวิชาไทเก๊ก ทำให้หลัวซิวดูดซับพลังวิญญาณฟ้าดินได้เร็วขึ้น ด้วยเพราะเหตุนี้ จึงทำให้วรยุทธ์เขารุดหน้าไปอย่างก้าวกระโดด พลังวิญญาณมากมายที่หลั่งไหลเข้าสู่ร่างกาย มันถูกขับเคลื่อนโดยวิชาไทเก๊ก กลั่นแปรให้กลายเป็นปราณแท้อันบริสุทธิ์ ปราณแท้ไหลเข้าสู่เส้นลมปราณใหญ่เล็กในร่างกายของหลัวซิว ทำให้เส้นชีพจรใหญ่ขึ้น เช้าวันรุ่งขึ้น แสงแดดอันอบอุ่นสาดส่องกระทบลงบนเรือนร่างของหลัวซิว เมื่อเขาลืมตาขึ้นแววตาของเขาดุจดั่งสายฟ้า หมอกควันสีขาวที่ลอยหลอมอยู่รอบกายสลายไปทันที บนเรือนร่างของเขามีคราบสกปรกสีดำแปดเปื้อนเป็นยางเหนียว บัดนี้เขาก้าวเข้าสู่แดนนักสู้ระดับ4ได้แล้ว แดนนักสู้ระดับ4ถึงระดับ6จัดว่าอยู่ในแดนระยะกลาง หลัวซิว หลับตาลงเบาๆอีกครั้ง เขาใช้สมาธิเพ่งมองไปที่รูปไทเก๊กหยินหยางในจุดตันเถียนพบว่ามันมีวังวนปราณ5สายปรากฏอยู่ในรูปภาพไทเก๊ก กระจายอยู่4ทิศและตรงกลาง ซึ่งบุคคลอื่นจะมีเพียงจุดเดียวส่วนของหลัวซิวมีถึง5จุด ความลึกล้ำของปราณแท้สามารถเทียบเท่าได้ถึงกับแดนนักสู้ระดับ5ในที่สุด ข้าก็บรรลุถึงแดนนักสู้ระดับ4นับจากนี้ข้าคงไม่ต้องปีนเขาไปเก็บสมุนไพรให้แก่ตาแก่คนนั้นอีกแล้ว หลัวซิว ดีใจยิ่งนักเพียงแค่คืนเดียวเขาสามารถทะลวงจุดผ่านแดนได้สำเร็จ แต่เมื่อนึกขึ้นมาได้ว่าลู่หมิงเหยาอายุ15นางก็อยู่ในแดนนักสู้ระดับ6แล้ว มันจึงทำให้เขาสงบใจลงได้ มันนึกถึงอัจฉริยะหลอมยาตระกูลจาง ผู้นั้นที่คิดจะแย่งลู่หมิงเหยาคู่มั่นของเขา มันทำให้เขากัดฟันแน่น ปณิธานว่าจะต้องเอาชนะอยู่เหนืออัจฉริยะตระกูลจางให้ได้ เริ่มฝึกวิชาเทพจตุรเทพทิศได้แล้ว เสียงของ สู่ไม่เหยาดังขึ้นที่ตัวสำนึกของหลัวสัว เดี๋ยวนี้นางฟื้นฟูจิตสำนึกขึ้นมาได้บางส่วน จึงสามารถใช้ตัวสำนึกสื่อสารกับหลัวชิวได้ โดยหลักแล้ววิชาเทพจตุรเทพทิศ ครอบคลุมทุกอย่างเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นเพลงหมัดเพลงฝ่ามือเพลงเตะ วิชาตัวเบา หากฝึกจนสำเร็จเชี่ยวชาญแล้วจะแสดงออกมาก็ลึกล้ำอย่างเหลือล้น หลัวชิวอาบน้ำชำระร่างกายเสร็จแล้วกินอาหารหลังจากอิ่มแล้วเขาไปยังที่เนินเขาเพื่อฝึกวิชาเทพมังกรคราม ซึ่งสามารถแสดงวรยุทธ์แห่งพลังวายุและอัศนีออกมาได้ ครึ่งวันผ่านไป หลัวชิวขับเคลื่อนพลังปราณแท้ที่อยู่ในร่างกายด้วยเคล็ดวิชามังกรคราม ก็บังเกิดแสงสีครามอันนุ่มนวลล้นทะลักออกมาจากร่างกายของเขา และในแสงสีครามนั้นมันแฝงไปด้วยประกายสายฟ้า ขณะเดียวกัน ก็มีกระแสลมพัดปะปนอยู่ในนั้น เมื่อมาถึงยามนี้ หลัวชิวก็เข้าใจวิธีการควบคุมปลดปล่อยพลังอัคคีและพลังวายุ ปราณแท้เพียงแต่ว่ามันยังอยู่ในระดับที่ต่ำเกินไป จะต้องแปรผันปราณแท้ให้เป็นอสุนีและวายุที่แข็งแกร่งมากกว่านี้ ถึงจะแสดงวรยุทธ์ของวิชาเทพมังกรครามออกมาได้ 1 เดือนผ่านไป กลางดึกบนยอดเขาสูงตระหง่านลูกหนึ่งในป่าลึก เกิดมีแสงสีเขียวครามกระพริบอยู่ในความมืด เมื่อมองจากระยะไกล เหมือนกับมีดวงดาราร่วงหล่นลงมาจากฟากฟ้า เพื่อป้องกันไม่ให้นิมิตจากการฝึกฝนถูกค้นพบ หลัวซิวจึงใช้ข้ออ้างการออกไปเก็บสมุนไพรในป่าซึ่งที่นั่นมันห่างไกลจากผู้คน เพื่อที่จะดูดซับพลังวิญญาณได้มากที่สุด เพื่อสัมผัสถึงวายุและอัศนีในฟ้าดิน หลัวซิวจึงปีนขึ้นไปบนยอดเขายามนี้พบเพียงว่ามวลเมฆบนยอดเขากลิ้งตลบสายฟ้าพัดกระหน่ำอสนีบาตพาดผ่านในหมู่เมฆเป็นบางครั้ง ทันใดนั้น สายฟ้าฟาดลงมาบนยอดเขาราวกับว่ามันจะแบ่งแยกภูเขาออกจากกัน ปรากฏการณ์ที่น่าอัศจรรย์นี้มันเกิดจากการฝึกวิชามังกรครามของหลัวซือ ลมพายุและอสนีบาตมันล้วนเกิดจากที่เขาฝึกมาทั้งวัน และยามนี้ สายฟ้าได้ผ่าลงมาอย่างร่างของเขามันเป็นการช่วยขัดเกลาร่างยุทธและขณะเดียวกันมันยังทำให้เขาได้ดูดซับเอาพลังสายฟ้าที่แข็งแกร่งเข้าสู่ร่างกายอีกด้วย การกระทำอย่างนี้ จะเรียกว่าบ้าบิ่นมันก็คงไม่เกินไปมากนัก ต้องรู้ว่าสายฟ้าที่ลงมารุนแรงเช่นนี้เป็นปรากฏการณ์ที่พลังทำลายล้างสูงที่สุดประเภทหนึ่งในธรรมชาติ แม้จะเป็นนักยุทธที่แข็งแกร่ง ในแดนสัจจะ ก็ยังไม่กล้าเผชิญหน้าสุ่มสี่สุ่มห้ากับพลังของสายฟ้า แต่ทว่า วิชาเทพมังกรครามที่หลัวซิวฝึก ต้องอาศัยพลังจากอสนีบาตเข้าช่วย ภาพเหตุการณ์ประหลาดเช่นนี้ดำเนินต่อเนื่องไปจนถึงครึ่งคืนจึงหยุดลง ใบหน้าที่บิดเบี้ยวจากการแบกรับความเจ็บปวดของหลัวซิวก็ค่อยดีขึ้น เสื้อผ้าอาภรณ์ที่เขาสวมใส่อยู่ถูกสายฟ้าเผาไหม้เป็นเถ้าถ่าน นอกจากนั้น บนร่างกายของเขายังมีร่องรอยบาดแผลถูกไฟไหม้เป็นทางยาว ความเจ็บปวดเพียงเล็กน้อยเท่านี้จะสำคัญอย่างไร ข้าต้องการความแข็งแกร่งขึ้น สองมือของหลัวซิวกำแน่นร้องคำรามอยู่ในใจเขาอดทนรับสายฟ้าที่ลงมาครั้งแล้วครั้งเล่า เขากัดฟันทนรับความเจ็บปวด ปล่อยให้สายฟ้าทดสอบร่างกายของเขา สมเป็นวิชาเทพจริงๆ ไม่เพียงทำให้เกิดปรากฏการณ์ประหลาด ยังสามารถทำให้ร่างกายของข้าทนรับความเจ็บปวดได้ หลัวซิวพึมพำออกมาด้วยความดีใจ หลายวันผ่านไป หลัวซิวให้สายฟ้าได้ขัดเกลาร่างกายของตน และในยามนี้เขาสำเร็จการฝึกฝนร่างกายแล้ว วิชาเทพก็คือวิชาเทพ วิทยายุทธดาษดื่นนั้นเทียบไม่ได้จริงๆ เพียง1 เดือนก็ทำให้ข้าก้าวเข้าสู่การเป็นนักสู้ขั้นที่5ได้แล้ว หลัวซิว มองเข้าไปในปราณแท้ทั้ง5สายภายในจุดตันเถียน มีเพียงต้องแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้น จึงจะควบคุมปราณแท้ได้ตามปรารถนา นี่คือปราณแท้ของนักระดับ5หลัวซิวอายุได้16ปีก็อยู่ในแดนนักสู้ขั้นที่5ก็นับว่าเขาเป็นอัจฉริยะแล้ว ในยามนี้ หลัวซิวรู้สึกว่าเขาได้เปลี่ยนร่างเปลี่ยนกระดูกไม่ว่าจะเป็นปราณแท้หรือกายเนื้อของเขา ล้วนแต่แข็งแกร่งไร้เทียมทาน มาถึงตอนนี้เขาเข้าใจแล้วว่าทำไมวิทยายุทธเทพ ถึงทำให้ผู้ที่ฝึกกลายเป็นเทพได้ สถานที่แห่งนี้พลังวิญญาณบกพร่อง หากเจ้าอยากก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว มีเพียงต้องอาศัยโอสถเท่านั้น และตอนนี้เจ้าสามารถปล่อยไฟแห่งปราณแท้ได้แล้ว เจ้าก็สามารถเริ่มการเรียนรู้หลอมโอสถได้แล้ว ซูเมยเหยากล่าวกับหลัวซิวในตัวอย่างรู้ ซูเมยเหยากับไปโยโย่ก็หวังให้หลัวซิวเติมโตอย่างรวดเร็ว เช่นนี้ พวกนางก็สามารถฟื้นฟูพลังขึ้นมาได้เร็วเช่นกัน ไม่มีเหตุใดที่ทำให้พวกนางต้องหวาดกลัว อ้าว นั่นมันคุณชายใหญ่ตระกูลหลัวไม่ใช่หรือ นักหลอมยาของตระกูลจางขอท้าทายเจ้า เขาแจ้งว่าต้องการประชันหลอมยากับประลองยุทธกับเจ้านะ ทันทีที่หลัวชิว ก้าวเข้ามาในตระกูลหลัว เขาก็เห็นเด็กหนุ่มที่มีใบหน้าหยิ่งผยองพูดกับเขา ท้าทายเหรอตั้งแต่เมื่อใดกัน หลัวซิวประหลาดใจเขาออกไปเพียง10 กว่าวันเท่านั้น เด็กหนุ่มคนนั้น แสยะยิ้มอย่างเย้ยหยันก่อนที่จะเอ่ยว่าที่แท้เจ้าไม่รู้เรื่องนี้เอง พวกข้าคิดว่าเจ้าหวาดกลัวจนหนีไปซ่อนตัวเสียแล้ว นี่เป็นเหตุการณ์เมื่อ10 วันก่อน ใครใช้คู่หมั้นของเจ้าไปเข้าตาอัจฉริยะตระกูลจางเล่าคราวนี้แหละเจ้าโชคร้ายเสียแล้วล่ะ <laughs> หลัวซิว นึกอยากจะชกหน้าเจ้าคนพูด แต่ก็ต้องสะกดใจเอาไว้ก่อนกล่าวยิ้มยิ้ม หลัวเจิงหัว เจ้ายังจำตอนเด็กที่ข้าผลักเสียจนหัวขมำล้มได้ไหม ที่เจ้ามาตอนนี้ คงอยากให้ข้าขายหน้าใช่ไหมเล่า เด็กหนุ่มคนนี้ ชื่อหลัวเจิงหัว เป็นบุตรชายของผู้นำสายรองตระกูลหลัวตระกูลหลัวมีสายรองอยู่มากมาย กระจายตัวอยู่ทั่วแคว้นอู่หนาน ผู้นำตระกูลสายรองเหล่านี้ ล้วนแต่แข็งแกร่งด้วยกันทุกคน พวกเขาจะมารวมตัวกันที่บ้านพักบนภูเขาของตระกูล ก็ต่อเมื่อมีเรื่องสำคัญเท่านั้น หลัวเจิงหัว รู้สึกโกรธเช่นกัน แต่เขาก็ทำได้เพียงแค่อดทนเอาไว้ เขาแสยยิ้มออกมาก่อนจะลอยหน้าพูดแน่นอน ว่าข้ามาดูเพื่อจะดูความพ่ายแพ้ให้กับอัจฉริยะตระกูลจาง ข้าอยากเห็นนักเวลาที่เจ้าสูญเสียคู่หมั้นไปเจ้าจะมีความรู้สึกอย่างไร เมื่อพูดจบ หลัวเจิงหัวก็จากไปพร้อมกับเสียงหัวเราะ หัวเซิน แค่นเสียงหัวเราะออกมาเบาๆก่อนที่จะเดินไปยังห้องพ่อของตัวเอง ระหว่างทางที่เขากลับมา ก็ได้ยินข่าวว่าตระกูลหลัวเกิดเรื่อง จึงทำให้ตระกูลสายลองมาที่นี่ ในห้องหนังสือของเรือนหลัวชง หลัวชิวรีบเข้าไปในห้องพร้อมกับถามพ่อของตนท่านพ่อ ข่าวที่ว่าท่านปู่จะสละตำแหน่งผู้นำตระกูลเป็นจริงเป็นความจริงเหรอ หลัวชง มีใบหน้าที่เคร่งขรึมเขาพยักหน้าเบาๆเป็นความจริง ปู่ของเจ้าเกษียณและไปเล่นกายแล้วเขาน่าจะไปเสาะหาสำนักยุทธพวกนั้น เพื่อนำสายรองของตระกูล กำลังเดินทางมาเพื่อชิงตำแหน่งผู้นำตระกูลที่จะมีขึ้นในเร็วๆนี้ ผู้นำตระกูลหลัวสละตำแหน่งผู้นำหมายความว่ามันจะต้องมีการเลือกผู้นำตระกูลคนใหม่มาแทนที่ ถึงเวลานั้นอาจมีหลายเหตุการณ์เกิดขึ้นเพราะหลายปีที่ผ่านมา การเลือกผู้นำตระกูลล้วนแต่มีการต่อสู้แย่งชิงกันอย่างมากมาย ถึงตอนนั้นการบาดเจ็บก็ไม่อาจหลีกเลี่ยงไปได้ การเป็นผู้นำของตระกูลยุทธ สามารถกุมอำนาจสูงสุดและครอบครองทรัพยากรมากมายและนั่นคือสิ่งที่ผู้คนสู้กันจนบาดเจ็บล้มตายเพราะแย่งชิง หลัวชง พ่อของหลัวชิวก็ต้องเข้าร่วมกับการชิงตำแหน่งหัวหน้าตระกูลเช่นกัน ถึงตอนนั้น หลัวชิวก็อาจจะต้องถูกดึงเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยอย่างแน่นอน หากว่าเขาไม่มีพลังที่เพียงพอมันอาจจะเป็นอันตราย ตำแหน่งหัวหน้าตระกูลหลัวไม่อาจถูกส่งต่อด้วยการสืบทอดแต่มันเป็นการแย่งชิงด้วยฝีมือ เพราะนี่คือโลกที่ยึดถือในความแข็งแกร่งเท่านั้น มีเพียงการแสดงพลังที่เหนือกว่า ถึงจะทำให้ผู้อื่นยอมรับได้ ดังนั้นไม่ว่าใครหากเป็นหัวหน้าตระกูลหลัวก็ต้องชนะผู้อื่นด้วยฝีมือของตัวเองเท่านั้น หลัวชิว มองเห็นสีหน้าที่เคร่งเครียดของหัวชง เขาจึงถามด้วยความระมัดระวังว่า ท่านพ่อลำบากมากหรือขอรับ หลัวชงถอนหายใจลำบากมาก คู่แข่งของข้าในการแย่งชิงตำแหน่งหัวหน้าตระกูลมีอยู่หลายคน โดยเฉพาะสองพี่น้องคู่หนึ่ง ที่ข้าหวั่นเกรงที่สุดแต่ก็ช่างเถอะอย่าพูดถึงเรื่องนี้เลย หลัวชง มองหน้าบุตรชายอย่างหนักใจแทน อัจฉริยะจากตระกูลจางกำลังท้าทายเจ้าอยู่ เจ้าไปปฏิเสธเขาซะ ปฏิเสธอย่างนั้นหรือ ตั้งแต่รู้ข่าวการประลอง หลัวชิวก็ไม่เคยคิดจะปฏิเสธ ตอนนี้เขาเป็นผู้ฝึกวรยุทธ์ขั้นที่5แล้ว อีกทั้งยังมีวิชาลับที่แข็งแกร่ง เนื่องจากวิชาไทเก๊กที่เขาฝึกนั้นสามารถซ่อนพลังได้ หลัวชง จึงมองไม่ออกว่าลูกชายของเขาก้าวหน้าไปมากเพียงใด ท่านพ่อ ข้าจะไม่มีวันปล่อยให้ตระกูลลู่และตระกูลจางดูถูกเราได้ ข้าจะยอมรับการประลองครั้งนี้ หลัวชิวมีแววตาที่แน่วแน่ แต่เต็มไปด้วยความกระหายในการต่อสู้ ยามนี้ รัศมีปราณแท้ก็พวยพุ่งออกมาจากร่างของเขา ทำให้หลัวชงต้องตกตะลึง เขาเห็นได้ว่าลูกชายของตัวเองไม่ได้เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว หลัวชงเดาเอาว่า ลูกชายคงต้องเจออะไรบางอย่างที่ทำให้แข็งแกร่งขึ้น แต่เขาก็ไม่ได้ซักถามอะไรเพิ่มเติม การเห็นลูกชายเติบโตแข็งแกร่งขึ้นทำให้เขารู้สึกยินดี หลัวชงยิ้มและวางมือใหญ่โตของเขาบนไหล่ของหลัวชิว ก่อนที่หัวเราะออกมาอย่างปิติยินดี <laughs> ข้าจะสนับสนุนเจ้าให้เจ้าไปแสดงให้อัจฉริยะตระกูลจางรู้ว่าอะไรคือเหนือฟ้ายังมีฟ้า เสียงหัวเราะของสองพ่อลูกดังลั่นออกมานอกเรือน จนทำให้ผู้คนในตระกูลหลัวพากันแปลกใจ เพราะเสียงหัวเราะอย่างนี้มันไม่เคยเกิดขึ้นเลยอย่างจากที่หูหยินใหญ่เสียชีวิตเมื่อครั้งหลัวชัวมีอายุได้เพียง4 ขวบ ท่านพ่อแล้วท่านจะช่วยสนับสนุนเงินให้ข้าได้ไหม ถึงหลัวชิวจะมีพ่อที่เก่งกาจแต่เขากลับยากจน เพราะพ่อเขาเกรงว่าตนเองจะเติบโตมาเป็นลูกผู้ดีที่ใช้เงินสุรุ่ยสุร่าย จะเลี้ยงให้เขาใช้ชีวิตอย่างประหยัด มันจึงทำให้หลานหัวหน้าตระกูลต้องดูเหมือนคนที่ยากจน แม้ว่าหลัวชงจะเก่งกาจแต่เขาก็ต้องใช้จ่ายเงินเพื่อเพิ่มพลังของตัวเองและสะสมสมุนไพรให้กับหลัวชิว จึงไม่ปล่อยให้ลูกชายใช้เงินตามใจตัวเอง ใช้ไปทำสิ่งใดหรือ น้ำเสียงดูเหมือนจะเข้มงวด แต่มันยังแฝงมาด้วยความรักที่มีต่อบุตรข้าอยากจะซื้อสมุนไพรพิเศษมาปรุงเอง หลัวชิวพูดเบาๆพลางกรอกตาลงต่ำการปลูกสมุนไพรนั้นต้องใช้ความชำนาญ และการดูแลอย่างพิถีพิถัน การที่ผู้ปลูกสมุนไพรส่วนใหญ่ ก็มักจะเป็นนักหลอมยาที่เป็นคนแก่ผมขาว ที่มีประสบการณ์อันล้ำลึก ไม่ค่อยมีคนวัยหนุ่มสาวสนใจจะปลูกสมุนไพร ทั้งเพราะไม่มีประสบการณ์และความอดทน สมุนไพรบางชนิดต้องใช้เวลานานหลายปีกว่าจะเติบโตสมบูรณ์ หลัวชงไม่เคยเห็นเด็กที่อายุเพียง10 กว่าปี ที่อยากจะปลูกสมุนไพรมาก่อน แต่เมื่อเห็นแววตาที่เปล่งประกายความมั่นใจของหลัวชิว เขาก็ได้แต่ถอนหายใจและหยิบถุงเก็บของออกมาให้